รวมเซ็ต gaming gear ASUS TUF Gaming วันนี้นะคะครีมก็อยู่กับอุปกรณ์ gaming gear สุดโหดจากทาง ASUS นั่นเองค่ะ ซึ่งสิ่งที่อยู่กับครีมในคลิปนี้นะคะ จะอยู่ในซีรีส์ TUF Gaming ที่เขาขึ้นชื่อในเรื่องของความแข็งแรงทนทาน นอกจากนี้ค่ะดีไซน์ของเขาเนี่ยก็เรียกได้ว่าเกิดมาเพื่อวางอยู่บนโต๊ะคอมของเหล่าเกมเมอร์เลยก็ว่าได้ ประสิทธิภาพก็ไม่ธรรมดาแถมราคาก็คุ้มค่าอย่างแน่นอนค่ะ สิ่งที่ครีมจะนำมารีวิววันนี้นะไม่ได้มีแค่ชิ้นเดียวนะคะ แต่มาทั้งเซตเลยไม่ว่าจะเป็นเมาส์หูฟังหรือว่าคีย์บอร์ดใครค่ะที่ตามหาอุปกรณ์ gaming ดีๆสักตัวต้องดูคลิปนี้เลยค่ะ ตัวแรกนะคะก็จะเป็นเซตนี้เลยค่ะกับ TUF Gaming Combo นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยคีย์บอร์ดนะคะในรุ่นของ TUF Gaming K1 ค่ะ รวมไปถึงเมาส์นะคะ TUF Gaming M3 นั่นเอง และนี่นะคะก็คือคีย์บอร์ดในรุ่นของ K1 นั่นเองค่ะ ความพิเศษของรุ่นนี้นะคะ เขาจะเป็นคีย์บอร์ดแบบ Tactile Mech-Brane Switch นะคะ จะมีสัมผัสคล้ายๆกับ Mechanical Switch นั่นเองค่ะเพื่อนๆ นอกจากนี้นะคะคีย์บอร์ดตัวนี้ก็จะเป็นขนาด Full Size สีดำทั้งหมด ด้านบนเนี่ยก็จะมีตัวอักษรแล้วก็โลโก้ TUF Gaming นะคะ มีลวดลายต่างๆ สวยมากๆเลยค่ะ และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ของเหล่าเกมเมอร์เนี่ยนั่นก็คือไฟ RGB นั่นเองค่ะ เขามีมาให้เหมือนกันนะ ก็จะอยู่ทางด้านบน keycap รวมไปถึงด้านข้างของทางคีย์บอร์ดด้วยนะคะ keycap ของเขาเนี่ยมีภาษาไทยมาให้ด้วยค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ก็จะมีตัวนี้เป็นปุ่ม volume นะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะหมุนนะคะ เพื่อเพิ่มเสียงลดเสียงได้ตรงนี้เลยค่ะ และยังมาพร้อมกับแผ่นรองข้อมือนะคะ ที่สามารถที่จะถอดออกแยกได้ค่ะ ถ้าสมมติเพื่อนๆเล่นโดยใช้แผ่นรองข้อมือก็ได้ หรือว่าถ้าใครไม่ถนัดก็สามารถที่จะถอดออกมาได้เช่นกันค่ะ ส่วนอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่อยู่ในกล่องเซ็ต combo ค่ะ นั่นก็คือเมาส์ตัวนี้เลย เมาส์ตัวนี้นะคะก็จะเป็นชื่อรุ่น TUF Gaming M3 นั่นเองค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเมาส์แบบ ergonomic นะคะ ที่ไม่ว่าเราเนี่ยจะมีขนาดนิ้วหรือว่ามือเท่าไหร่ก็สามารถที่จะใช้งานได้แบบสบายๆด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะวัสดุของเขาเนี่ยก็จะเป็นพื้นผิวด้านนะสีเทาดำค่ะ จับแล้วไม่ลื่นหลุดมือแล้วก็ไม่ติดรอยนิ้วมือด้วยนะคะ ปุ่มที่อยู่บนเมาส์นะคะก็จะมีทั้งหมด 8 ปุ่มด้วยกันค่ะ เพื่อนๆเนี่ยก็สามารถไปปรับแต่งปุ่ม macro ได้ตามต้องการเลยนะคะ นอกจากนี้ค่ะตรงโลโก้ TUF นะคะ ก็จะมีไฟ RGB ด้วยค่ะ เขาก็จะเปลี่ยนไปตามคีย์บอร์ดได้ หรือว่าอยากเปลี่ยนเป็นแบบอื่นเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปปรับได้นะคะ ตัวนี้นะคะค่า DPI ค่ะก็ปรับได้นะคะ ตั้งแต่ 200 ค่ะถึง 7,000 DPI เลยนะคะ ความเร็ว polling rate ถึง 1,000 Hz เลยค่ะ นอกจากนี้เซ็นเซอร์ของเขานะคะ ก็ยังเป็น optical sensor นะคะ และด้วยความที่อยู่ใน TUF Gaming นะ เขาจะมีความแข็งแรงทนทาน สามารถรองรับแรงกดได้ถึง 20 ล้านครั้งเลยนะคะ โอ้โห เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าฟังก์ชันขนาดนี้นะครบมากๆเลยค่ะ ใครสนใจเซตนี้นะคะ ราคาของเขาจะอยู่ที่ 1,790 บาทค่ะ ลดเหลือ 1,590 บาท รับประกันให้อีก 2 ปีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยค่ะ ตัวต่อมานะคะก็จะเป็นเมาส์รุ่นล่าสุดจากทาง ASUS เลยค่ะ ที่อยู่ในซีรีส์ TUF Gaming นะ กับรุ่นนี้เลยนะคะก็คือ M4 Air ค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะมีดีไซน์ที่มีความแปลกนะคะปนกับความเท่ค่ะของทาง ASUS เลยนะคะ และนี่นะคะก็คือเมาส์ M4 Air นั่นเองนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตได้เลยนะว่าดีไซน์ของเขานะคะ จะเป็นสีดำล้วนแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์มากๆ เพราะว่าด้านบนของตัวเมาส์รวมไปถึงด้านหลังของเขาด้วยนะ ก็จะมีเป็นแบบช่องๆแบบนี้ใช่ไหมซึ่งช่องแบบนี้ค่ะเอาไว้สำหรับการระบายอากาศนั่นเอง เนี่ยคิมได้ลองจับแล้วนะคะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าน้ำหนักของเมาส์ตัวนี้จะอยู่ที่ 47 กรัมเท่านั้นค่ะ ซึ่งถือได้ว่าเบามากๆเลยนะคะ ส่วนสายการเชื่อมต่อของเขาเนี่ยก็จะเป็นสายถักค่ะ ที่มีความแข็งแรง ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ว่าจะหักหรือว่าจะงอค่ะ เห็นดีไซน์เป็นรูๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าเขากันน้ำในระดับ IPX6 ด้วยนะคะ แล้วก็บนเมาส์เนี่ยจะมีทั้งหมด 6 ปุ่มด้วยกันค่ะ ในส่วนของ DPI นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะปรับค่า DPI ค่ะ ได้ถึง 16,000 DPI แถมยังมีหน่วยความจำ on board นะคะ ที่สามารถตั้งค่าโปรไฟล์ได้ถึง 3 โปรไฟล์ด้วยกันค่ะ แต่ว่าที่คิมเสียดายนะคะ ก็คือเมาส์ตัวนี้เนี่ยเขาไม่มีไฟ RGB มาให้นะคะ และราคาของเมาส์ตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่ 1,290 บาท รับประกันให้ 2 ปีค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นหูฟัง Headset TUF Gaming เดี๋ยวขอรีวิวที่ตัว HT ก่อนนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นหูฟังแบบครอบหูนะคะเพื่อนๆ มาพร้อมกับระบบเสียง Surround 7.1 ที่ให้เบสที่แน่นมากๆเลย รวมไปถึง driver ของเขาจะเป็นขนาด 50 มิลน้ำหนักเบามากๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะโดยรวมแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพวกโทนสีนะคะ หรือว่าลักษณะโครงสร้างเนี่ยก็เหมาะสำหรับการเล่นเกมมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะอยากให้เพื่อนๆเห็นนะว่าตรงนวมนะคะ รวมไปถึง headset ของเขาเนี่ยก็จะมีโลโก้ TUF Gaming แบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนวมของเขาเนี่ยจะมีความนุ่มแล้วก็ความหนาเป็นพิเศษนะ ก็เรียกได้ว่าใส่แล้วไม่กดทับหรือไม่เจ็บหูเวลาที่เราใช้งานไปนานๆค่ะ ตัวนี้นะคะเขารองรับได้ทั้ง PC รวมไปถึงพวกคอนโซลต่างๆ อย่างเช่น Nintendo นะคะ PlayStation 5 PlayStation 4 ค่ะ ส่วนราคาของเจ้าตัวนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ 1,290 บาท รับประกันให้ 2 ปีเช่นเคยค่ะและสุดท้ายนะคะก็จะเป็น headset รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ กับรุ่น H1 Wireless Headset นั่นเองค่ะ เห็นแค่กล่องก็เท่มากๆเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์นะคะ ดีไซน์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เป็นแบบครอบหูนะ แล้วก็สีดำค่ะ คิมรู้สึกว่าเขาจะมีความเรียบง่ายปนกับความเท่นะคะ ส่วนตรงที่ครอบหูเนี่ยก็จะมีโลโก้ TUF ด้วยนะคะ ส่วนตรง headband ของเขาเนี่ยก็จะมีที่รองศีรษะเป็นยางยืด แถมยังมีลายด้วยนะคะ ดูลงตัวมากๆเลย รอบๆของหูฟังค่ะ ก็จะมีปุ่มเปิดปิดเพิ่มเสียงลดเสียงทางด้านนี้ด้วยค่ะ ในส่วนของไมโครโฟนนะคะ ก็จะเป็นแบบอนาล็อกค่ะ ที่ผ่านการรองรับนะคะ จากทาง Discord แล้วก็ TeamSpeak แล้วนะคะ แต่แอบเสียดายตรงที่เขาไม่สามารถที่จะถอดไมค์ได้นะ หูฟังตัวนี้ค่ะ เขารองรับระบบเสียง Visual 7.1 Surround ด้วยค่ะ การเชื่อมต่อนะคะ ก็จะเป็นแบบไร้สายค่ะ 2.4 GHz ผ่าน dongle USB-C นะคะ สามารถเชื่อมต่อได้ในระยะ 25 เมตรเลยนะคะทุกคน การใช้งานแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยก็สามารถที่จะใช้งานเล่นเกมค่ะ ได้สูงสุดถึง 15 ชั่วโมง รวมไปถึงสามารถที่จะใช้งานดูหนังฟังเพลงธรรมดาทั่วๆไป ได้สูงสุดถึง 8 วันเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็รองรับได้ทั้ง PC Mac OS แล้วก็พวกเกมคอนโซลต่างๆ อย่างเช่น PlayStation 5 Nintendo Switch ค่ะ รวมไปถึงสมาร์ทโฟนด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยยังไม่มีขายใน JIB นะคะทุกคน และเซต gaming gear ในซีรีส์ TUF Gaming ที่คิมพูดมาทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปุ่ม macro หรือว่าฟังก์ชันต่างๆ ในส่วนของคีย์บอร์ด เมาส์นะคะ หรือว่าหูฟังเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปปรับแต่งได้ที่โปรแกรม Armoury Crate ค่ะ ซึ่งมีให้ดาวน์โหลดนะคะที่เว็บ ASUS นั่นเอง เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ กับเซต gaming gear นะคะจากทาง ASUS ในซีรีส์ TUF Gaming ที่ครีมได้พูดไปไม่ว่าจะเป็นเมาส์หูฟังหรือว่าคีย์บอร์ดนะคะ แต่ละอย่างเนี่ยมีคุณภาพมากๆเลยค่ะ ทั้งในเรื่องของดีไซน์แล้วก็ประสิทธิภาพที่จัดหนักจัดเต็มนะคะ ซึ่ง product นะคะในซีรีส์ TUF Gaming เนี่ยเขาจะขึ้นชื่อในเรื่องความทนทานอยู่แล้ว ครีมเชื่อเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยยอมลงทุนสักหน่อยนะคุ้มมากๆเลยค่ะเพราะถ้าเรานะคะมี gaming gear ดีๆ มันจะทำให้เราเล่นเกมได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจ gaming gear ซีรีส์ TUF ที่ครีมได้พูดไปนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ www.jib.co.th หรือแอปพลิเคชัน JIB สั่งครบ 3,000 เรามีบริการส่งฟรีตลอด 24 ชั่วโมงด้วยนะคะ เพื่อนๆ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง JIB Channel กันด้วยนะคะ เพราะคิมจะนำของโดนๆ ฟีเจอร์เด็ดๆ และข่าวสารไอทีมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมทุกสัปดาห์เลยค่ะ